Super Review Podcast สร้างสรรค์สาระและบันเทิง ในเดือนมีนาคมปี 2015 ตำรวจเดนมาร์กได้รับโทรศัพท์จากเจ้าหน้าที่โรงพยาบาลนีคูบิงฟอสเตอร์ โดยเธอสงสัยว่าเพื่อนร่วมงานของเธอนั้นได้ฆ่าผู้ป่วย 3 ราย และเชื่อว่าน่าจะเคยลงมือก่อเหตุฆาตกรรมต่อเนื่องมาก่อนหน้านี้แล้ว 200 ราย ฆาตกรรมต่อเนื่องสูงที่สุดในประเทศเดนมาร์กที่ก่อโดยผู้หญิงที่มีอาชีพที่ไม่ต่างกับนางฟ้าพยาบาลที่คอยช่วยเหลือชีวิตมนุษย์ แต่เธอกลับกลายเป็นพยาบาลมัจจุราชเสียเอง ในปี 2012 อาเน่ เฮสคอป ชายสูงอายุที่จู่ๆก็หมดสติล้มลงที่บ้าน จนน้องชายของเขาต้องพาไปรักษาตัวที่โรงพยาบาลนีคูบิงฟอสเตอร์ในแผนกฉุกเฉิน เมื่อได้สติแล้วก็ไม่มีอาการอันตรายมากมาย แต่ในคืนหนึ่งบุคคลปริศนาได้เดินเข้ามาในห้อง แล้วก็ฉีดสารบางอย่างเข้าไปในตัวของอาเน่ จากนั้นก็เกิดภาวะหัวใจเต้นผิดปกติ จนทำให้คริสติน่าพยาบาลสาวที่เก่งที่สุดของแผนกฉุกเฉินเข้ามาช่วยปั๊มหัวใจและทีมแพทย์ก็รีบเข้ามาช่วยต่อ แต่ก็ไม่สามารถช่วยได้ อาเน่ก็เสียชีวิตจากภาวะหัวใจล้มเหลว จากนั้นต่อมาก็ได้มีการชันสูตรหาอาการเสียชีวิตของอาเน่แล้วทีมแพทย์ก็ได้แจ้งให้กับน้องชายของเขาว่าอาเน่เสียชีวิตจากการได้รับยาเกินขนาดทั้งมอร์ฟีนและไดอาซิแพมซึ่งทางทีมแพทย์ได้สันนิษฐานว่าเขานั้นน่าจะเดินเข้าไปในห้องเก็บยา และก็เอายาทั้งสองนั้นมาฉีดให้กับตัวเองเพื่อเป็นการทำอัตวินิบาตกรรม จากนั้นก็เดินกลับมาบนเตียงในห้องนอนพร้อมกับรอการเสียชีวิต น้องชายของอาเน่นั้นก็ไม่ยอมเชื่อในสิ่งที่หมอนั้นพูดออกมา เพราะเป็นไปไม่ได้ที่พี่ชายของตนนั้นจะคิดสั้นเช่นนี้ จากนั้นซีรีส์ก็เริ่มเล่าเรื่องในปี 2014 เพอร์นิลเล เคิร์ชมัน แม่เลี้ยงเดี่ยวที่เพิ่งย้ายเข้ามาอยู่ในเมืองใหม่ๆ เธอเข้ามาทำงานในโรงพยาบาลนีคูบิงเอฟในแผนกพยาบาลห้องฉุกเฉินกะดึก โดยทำงานร่วมกับคริสติน่า ไอสทูฟ เฮนเซน พยาบาลสาวที่เก่งที่สุดในแผนกฉุกเฉิน และเธอก็ได้เรียนรู้ชีวิตพยาบาลห้องฉุกเฉิน วิธีการทำงาน การปั๊มหัวใจ การใช้ห้องเก็บยา ทัศนคติ และการตั้งรับกับสิ่งที่คาดไม่ถึงจากการทำงานจากคริสติน่ามากมาย ทั้งสองคนนั้นเข้าขากันได้อย่างรวดเร็ว เป็นเพื่อนซี้ไปไหนไปด้วยกัน ทำงานเข้าขากันดีมากจนมีชื่อเรียกทั้งสองคนว่า Dream Team ซึ่งโดยส่วนใหญ่แล้วในเวรกะดึกนั้นมักจะมีพยาบาลเข้ากะเพียงแค่2คนเท่านั้น และเพอร์นิลเลกับคริสติน่านั้นก็คือคู่หูที่มักจะเข้าทำงานกะดึกพร้อมกันเสมอ เมื่อเพอร์นิเลสามารถจัดการชีวิตส่วนตัวได้แล้วและเรียนรู้การทำงานในห้องฉุกเฉินมาได้สักระยะเธอก็จะกลายเป็นพยาบาลที่เก่งคนหนึ่งเธอมักจะเอาใจใส่คนไข้ทุกคนเป็นพิเศษและเดินตรวจตราตลอดทั้งคืนตลอดการเข้ากะของเธอด้วย แต่มีอยู่คืนหนึ่งราวใกล้ตีสามคนไข้วัยรุ่นคนหนึ่งที่ชื่อว่าเยนนี่เธออาการดีขึ้นมาแล้วเพอร์นิเลได้เข้ามาตรวจอาการของเธอเมื่อมีการวัดอัตราการเต้นของหัวใจนั้นก็เริ่มเข้าสู่ภาวะปกติเพอร์นิเลก็ต้องบอกให้เยนนี่นั้นพักผ่อนแล้วเธอก็เดินออกจากห้องไป จากนั้นไม่นานเพจเจอร์ก็ได้แจ้งเตือนว่าที่ห้องของเยนนี่เกิดปัญหาภาวะหัวใจล้มเหลวพยาบาลทุกคนก็ช่วยกันกำลังปั๊มหัวใจและพยายามยื้อชีวิตของเยนนี่ซึ่งก็เป็นเรื่องผิดปกติเป็นอย่างมากเพราะว่าวัยรุ่นแบบนี้ไม่ควรมีอาการภาวะหัวใจล้มเหลวแต่หลังจากการพยายามปั๊มหัวใจถึง12ครั้งเยนนี่ก็เสียชีวิต เพอร์นิเลเสียใจจากการสูญเสียเป็นอย่างมากจนเธอนั้นต้องทบทวนชีวิตการทำงานในแผนกฉุกเฉิน แต่คริสติน่าก็พูดถึงความสำคัญของพยาบาลแผนกฉุกเฉินว่าถ้าหากเธอนั้นยังทำงานอีกต่อไปก็จะสามารถช่วยคนได้มากขึ้นแต่ถ้าเธอออกจากงานก็จะมีคนเสียชีวิตมากขึ้นทำให้เพอร์นิเลมีแรงใจในการทำงานแผนกนี้ต่อไป เพอร์นิวเลย้อนกลับไปในห้องของเยนนี่ที่กำลังรอให้ญาติมารับศพเธอก็มองดูในถังขยะภายในห้องนั้นเธอได้พบกับหลอดฉีดยาซึ่งภายในหลอดนั้นเธอมองเห็นสารบางอย่างก็รู้ทันทีว่านั่นคือไดอาซิแพมยาที่ใช้กับคนไข้ที่มีอาการภาวะหัวใจล้มเหลว เพอร์นิวเลจึงถามเพื่อนพยาบาลว่ามีการสั่งจ่ายยาตัวนี้ให้กับเยนนี่หรือไม่เพื่อนพยาบาลก็ตอบว่าไม่มีหมอคนไหนให้จ่ายยาแต่เพอร์นิวเลนั้นก็ไม่คิดอะไรมากนักทิ้งหลอดฉีดยาลงถังขยะไว้ตามเดิม จากนั้นเพอร์นิวเลก็เริ่มสังเกตความไม่ปกติที่เกิดขึ้นในแผนกฉุกเฉินของเธอโดยเฉพาะยาดีอาเซแพมนั้นหายไปจากตู้เก็บยา ส่วนหัวหน้าพยาบาลก็มักจะถามถึงการเบิกยาไดอาซิแพมเกินความจำเป็น แต่สิ่งที่เธอสังเกตมากที่สุดก็คือพฤติกรรมของคริสติน่าเพื่อนพยาบาลของเธอเองที่ชอบเมาเรื่องของคนอื่นชอบนำความดีความชอบจากการทำงานหรือประสบการณ์ทำงานแปลกๆของคนอื่นนั้นมาเป็นของตัวเองชอบพูดจาโกหกเช่นบอกเพื่อนร่วมงานว่ารถของเธอนั้นถูกชนและก็แสดงสีหน้าเป็นทุกข์ทั้งหมดนั้นก็เพื่อเป็นการเรียกร้องความสนใจ แต่พฤติกรรมของคริสติน่าที่ทำให้เพอร์นิวเลนั้นไม่ไว้วางใจอีกต่อไปก็คือเธอสังเกตว่าทุกครั้งที่มีเคสฉุกเฉินเข้ามาที่เป็นผู้ป่วยหัวใจวายฉับพลันจะเห็นคริสติน่านั้นเข้าไปปั๊มหัวใจอย่างกระตือรือร้นท่าทางการปั๊มหัวใจนั้นคือเธอมักจะขึ้นคร่อมผู้ป่วยเอาไว้แล้วก็ปั๊มหัวใจอย่างรุนแรงโดยที่ไม่สนใจว่ากระดูกซี่โครงของผู้ป่วยนั้นจะหักและยิ่งในช่วงท้ายในการปั๊มหัวใจนั้นคริสติน่ามักจะเร่งจังหวะมากขึ้นจนที่สุดเธอก็แสดงสีหน้าและอารมณ์ผ่อนคลาย เพอร์นิเลสังเกตว่านั่นคือการปั๊มหัวใจที่ผิดปกติ และยิ่งไปกว่านั้นก็คือมันเหมือนเป็นการสำเร็จความใคร่ของคริสติน่าขณะปั๊มหัวใจ เพอร์นิเลจึงไม่ไว้วางใจคริสติน่าอีกต่อไป จากนั้นมาหากเวรของเธอนั้นตรงกับคริสติน่าก็มักจะไปบอกหัวหน้าพยาบาลว่าให้เปลี่ยนเวรของเธอ วันหนึ่งเพอร์นิเลดูแลคนไข้ชื่อว่าจอห์นดันการ์ดที่ป่วยด้วยอาการปัสสาวะขัด ต้องเข้ารับการรักษาและนอนโรงพยาบาลเพียงแค่1คืนเท่านั้น ซึ่งภรรยาของจอห์นนั้นก็ได้ฝากฝังให้เธอนั้นเป็นผู้ดูแลให้เป็นอย่างดี เพราะในคืนวันนั้นไม่สามารถเฝ้าไข้สามีของเธอได้ เพอร์นิเลก็รับคำและดูแลคนไข้ตลอดเวรกลางวันของเธอ แต่แล้วเช้าวันรุ่งขึ้นของวันที่ 16 กุมภาพันธ์ ปี 2015 เธอเข้ามาทำงานตามปกติ เธอเห็นพยาบาลในแผนกฉุกเฉินนั่งหน้านิ่ง มีสีหน้าเคร่งเครียดกันทุกคน หนึ่งในนั้นมีคริสติน่าร่วมอยู่ด้วย เพื่อนพยาบาลก็เล่าให้กับเธอฟังว่า เมื่อคืนนั้นมีผู้ป่วยเสียชีวิตถึง 3 คนด้วยกัน ด้วยอาการหัวใจล้มเหลวฉับพลัน หนึ่งในนั้นก็คือจอห์นถึงแม้ว่าเขาจะมีอายุมากแล้ว แต่ก็ไม่เคยมีประวัติเกี่ยวกับหัวใจมาก่อนเลย เธอจึงไปค้นสมุดบันทึกของคริสติน่าดู แล้วก็พบว่าเคสที่คริสติน่าทำการช่วยเหลือดูแล และปั๊มหัวใจนั้นเกิดขึ้นมาแล้วถึง 22 เคส และทุกเคสนั้นก็เสียชีวิตทั้งหมด เหตุการณ์นี้เองทำให้เพอร์นิวเลมั่นใจได้ว่าคริสติน่าเป็นต้นเหตุสำคัญที่ทำให้คนไข้ทุกคนนั้นเสียชีวิต เธอจึงตัดสินใจนำเรื่องนี้ไปบอกกับเพื่อนพยาบาลของเธอว่าคริสติน่าน่าจะเป็นคนที่ฆ่าคนไข้ทุกคน จากนั้นก็เริ่มนำเรื่องไปปรึกษากับพยาบาลสาวคนหนึ่งที่เคยทำงานร่วมกับคริสติน่าในแผนกอื่น ก่อนที่คริสติน่าจะตัดสินใจเข้ามาทำงานในแผนกฉุกเฉินนี้ ซึ่งพยาบาลดังกล่าวเล่าให้เธอฟังว่าระหว่างที่ทำงานด้วยกันคริสติน่าเป็นพยาบาลที่มีความเก่งมากๆ แต่คริสติน่านั้นก็มีพฤติกรรมที่น่าสงสัย เป็นคนที่ทำให้แผนกนั้นปั่นป่วน และระหว่างที่ทำงานในแผนกนั้นประมาณ 3 ปี มีคนไข้เสียชีวิตประมาณ 90 คน เฉลี่ยแล้วปีละประมาณ 30 คน จนเมื่อคริสติน่าย้ายออกจากแผนกแล้วก็ทำให้มีผู้เสียชีวิตลดลงเหลือเพียงแค่ 3 ปีนั้นไม่ถึง 50 คน แต่ความผิดปกตินั้นก็ไม่มีใครกล้านำไปบอกคนอื่น และถ้าหากนำไปบอกก็ไม่มีใครเชื่ออยู่แล้ว เพอร์นิวเลไม่อาจทนอึดอัดใจกับสิ่งที่เกิดขึ้นนี้ได้ จึงพยายามสืบหาความจริงด้วยตัวเอง โดยเฉพาะในกรณีของจอห์นดันการ์ดที่เข้ามารักษาเพียงแค่เพราะอาการปัสสาวะติดขัดแต่กลับเสียชีวิตด้วยการหัวใจล้มเหลว เธอจึงนำเรื่องนี้ไปปรึกษากับแพทย์หนุ่มที่เป็นแฟนของเธอ ซึ่งแน่นอนว่าแฟนหนุ่มของเธอนั้นก็ไม่ยอมเชื่อเธอ แต่อย่างไรก็ตามแฟนหนุ่มของเพอร์นิวเลนั้นก็ไม่อาจนิ่งดูดายต่อไปได้เพราะว่าผู้ป่วยคนนี้ก็อยู่ในการดูแลของเขาเองด้วยแพทย์หนุ่มจึงไปค้นข้อมูลในโรงพยาบาลดูประวัติของผู้ป่วยที่เสียชีวิตเทียบกับการเข้าเวรของคริสติน่าและนำสาเหตุการเสียชีวิตของจอห์นไปปรึกษากับเพื่อนนายแพทย์ที่เป็นหมอเฉพาะทางด้านหัวใจโดยเฉพาะเพื่อนของเขาก็บอกว่าอาการเสียชีวิตของคนไข้ดังกล่าวนั้นมันผิดปกติและนั่นก็ทำให้เขาเชื่อเพอร์นิวเลที่พูดกล่าวหาคริสติน่านั้นมีมูลความจริง เขาจึงนำเรื่องนี้ไปพูดกับเธอและหารือกันที่จะหาเบาะแสหรือหลักฐานอะไรก็ตามที่มาเล่นงานคริสติน่าให้ได้ แต่เนื่องจากนี่คือโรงพยาบาลหลักฐานการเบิกยาก็ไม่มีเพราะพยาบาลทุกคนนั้นสามารถเข้าห้องเก็บยาได้อย่างอิสระหลักฐานรอยนิ้วมือที่จับเข็มฉีดยาหรือหลอดฉีดยานั้นก็ไม่มีเพราะว่าพยาบาลทุกคนนั้นจะต้องใส่ถุงมือในเวลาทำงานที่สำคัญหลอดฉีดยาและเข็มฉีดยานั้นก็ถูกทำลายไปแล้ว ทั้งสองคนจึงตัดสินใจว่าจะต้องจับคริสติน่าในขณะก่อการแบบคาหนังคาเขาให้ได้โดยให้เพอร์นิวเลนั้นเป็นผู้จับตามองแต่เพียงผู้เดียว เธอจึงตัดสินใจไปลงเวรกะดึกให้ตรงกับคริสติน่าซึ่งก่อนหน้านี้เธอพยายามที่จะเลี่ยงอยู่กะเดียวกับคริสติน่ามาโดยตลอดและนี่ก็เป็นวิธีการเดียวที่จะทำให้เธอนั้นจับคริสติน่าได้อย่างอยู่หมัด และส่วนตัวของคริสติน่าเองก็เหมือนกับรู้ว่าเพอร์นิวเลนั้นสังเกตและจับผิดเธออยู่ ในคืนวันหนึ่งเพอร์นิวเลอยู่กับลูกสาวของเธอซึ่งลูกของเธอนั้นฝันร้ายว่าเจอกับปีศาจจึงได้ถามเพอร์นิวเลว่าปีศาจนั้นมีจริงหรือไม่ เธอก็ตอบลูกไปว่าปีศาจไม่มีจริง ลูกของเธอก็ยังถามซ้ำอีกว่าถ้าสมมติว่าปีศาจนั้นมีจริงแม่จะจัดการกับปีศาจอย่างไร นี่คือคำถามที่มันค้างอยู่ในสมองของเพอร์นิวเลว่าเธอนั้นจะสามารถจัดการกับคริสติน่าได้อย่างไร ในคืนวันเข้ากะดึกเพอร์นิวเลทำทุกอย่างเพื่อเป็นการเฝ้าระวังเท่าที่จะทำได้เข้าไปถ่ายรูปยาในห้องเก็บยาโดยเฉพาะยาไดอาซิแพมและเฝ้ามองคริสติน่าแทบไม่ละสายตาทำให้เธอรู้ว่าคริสติน่านั้นสงสัยในตัวเธออยู่เช่นกัน แต่ก็ไม่วายในจังหวะที่เธอเผลอทำให้ในคืนวันนั้นผู้ป่วย3รายที่พักรักษาตัวในแผนกฉุกเฉินประกอบด้วยวิกเกอร์โฮมปีเตอร์เซนสเวนโอเก้ปีเตอร์เซนและแอนนาลีเซ่พอนเซนทุกคนเสียชีวิตด้วยการหัวใจวายเพอร์นิเลเก็บหลักฐานทุกอย่างเท่าที่ทำได้เช่นหลอดฉีดยาที่ถูกทิ้งในถังขยะสายน้ำเกลือที่ปนเปื้อนไดอาซิแพม แต่ที่โชคดีก็คือคนไข้หญิงอีกหนึ่งคนนั้นไม่ได้เสียชีวิตเพราะว่าทีมแพทย์นั้นสามารถช่วยชีวิตเธอเอาไว้ได้ เมื่อทุกอย่างสงบลงเพอร์นิเลจึงตัดสินใจโทรศัพท์ไปหาตำรวจเพื่อแจ้งว่ามีเพื่อนพยาบาลของเธอนั้นน่าจะก่อเหตุฆาตกรรมคนไข้3ราย และวันรุ่งขึ้นตำรวจก็มาจับคริสติน่า ไอสทรุป เฮนเซ่นในข้อหาฆาตกรรมคนไข้3รายคริสติน่า ไอสทรุป เฮนเซ่นก็เป็นพยาบาลชาวเดนมาร์กซึ่งถูกตั้งข้อหาฆาตกรรมผู้ป่วย3รายและพยายามฆ่า1รายในโรงพยาบาลนีคูบิงฟอสเตอร์นะครับ ซึ่งในเดือนมิถุนายนปี 2016 เธอถูกตัดสินจำคุกในคดีฆาตกรรมและพยายามฆ่าและยกเลิกใบอนุญาตในฐานะพยาบาลครับโดยศาลในนีคูบิงพิสูจน์ว่าคริสติน่านั้นได้ให้มอร์ฟีนและไดอาเซแพมแก่ผู้ป่วยที่ป่วยจนเสียชีวิตนะฮะคดีในศาลยืดยาวมากกว่า 27 วันเลยนะครับและก็มีพยานมากกว่า 70 ปากในช่วงเวลาของการตัดสิน เธอได้ขอยื่นอุทธรณ์ต่อศาลแห่งชาติเพื่อให้คดีของเธอนั้นถูกยกฟ้องนะครับ แต่ในเดือนพฤษภาคมปี 2017 เธอถูกตัดสินในการพิจารณาคดีของคณะลูกขุนในข้อหาฆาตกรรม 3 ครั้งและข้อหาพยายามฆ่านะฮะ ศาลได้ลดโทษของเฮนเซ่นจากการจำคุกตลอดชีวิตเหลือเพียงแค่ 12 ปีเท่านั้น เหตุผลของการเปลี่ยนแปลงก็คือรายละเอียดทางนิติวิทยาศาสตร์และหลักฐานเป็นสำคัญเลยนะฮะ และแม้ว่าจะมีการล่วงละเมิดทางการแพทย์ของคริสติน่าต่อผู้ป่วยแต่นั่นก็คือการรักษาหรือการบรรเทาความเจ็บปวดโดยที่ไม่ได้ตั้งใจครับ ซึ่งหลักฐานทางเทคนิคการแพทย์นั้นนะฮะยังไม่เพียงพอที่จะยืนยันคำตัดสินนี้ครับ ส่วนสภาบริการด้านกฎหมายได้ตรวจสอบข้อมูลทางการแพทย์และก็สรุปว่าไม่สามารถแน่ใจได้อย่างเต็มปากว่ามีการฉีดมอร์ฟีนและไดอาซิแพมให้เป็นสาเหตุโดยตรงของการเสียชีวิตครับ นอกเหนือจากข้อกล่าวหาเหล่านี้แล้วนะฮะคริสติน่าก็ยังถูกตัดสินว่ามีความผิดในการให้ยานอนหลับแบบเข้มข้นตามใบสั่งแพทย์แก่ลูกสาววัย7 ขวบของเธอด้วยนะฮะซึ่งความเข้มข้นของยาระดับนี้นะฮะมันเหมาะสมสำหรับผู้ใหญ่เท่านั้นนะครับ ในด้านการประเมินทางจิตวิทยาทางนิติวิทยาศาสตร์ก็ระบุว่าคริสติน่าได้รับความทุกข์ทรมานจากโรคบุคลิกภาพแบบฮิสทรีโนอิกนะฮะคนที่ทนทุกข์ทรมานจากความผิดปกตินี้นะฮะมักชอบเรียกร้องความสนใจในเชิงบวกอย่างเต็มที่ครับหมกมุ่นอยู่กับตัวเองอย่างรุนแรงซึ่งรวมถึงหลงตัวเองนะฮะมักจะทำให้บุคคลนั้นกระทำต่อผู้อื่นเพื่อพวกเขานั้นจะได้เป็นศูนย์กลางของความสนใจครับ ความผิดปกติทางบุคลิกภาพของคริสติน่านะฮะถูกอัยการมองว่าเป็นหนึ่งในแรงจูงใจหลักที่อยู่เบื้องหลังของการสังหารครับ เธอได้จัดให้ตัวเองนั้นเป็นตัวละครหลักในละครที่แปลกประหลาดโดยที่ผู้ป่วยนั้นเป็นตัวละครพิเศษของเธอ แม้ว่าเธอนั้นจะได้รับการอธิบายว่ามีความเชี่ยวชาญทางด้านการพยาบาล รายงานทางจิตเวชแสดงว่าเธอนั้นมีสติปัญญาปานกลางนะฮะ แต่ใช้ความรู้ความเข้าใจในวิชาชีพอย่างลึกซึ้งในทางที่ผิดครับ